78 อุสมาล ประธาน
เสียงเครื่องแปลกๆเว้ย
ประธานโทษประธานมาแล้ว
Excuse me.
ประธาน is here.
Yes กูนึกว่าลืมซะแล้ว
<laughs> นี่ครับ อุสมาประธานครับ ประธานฟาร์ม and World Technical รถคันนี้นี่ body frame ของ D-Max แต่ว่าเป็นเครื่อง 2J ครับ โดย World Technical 1,400 แรงม้าครับ
ในชีวิตเขาขับกระบะแล้วเข้ามือสุดครับเขาเคยเปลี่ยน
ครับ
body เป็นเซฟิโลก็ดี เป็นซูปราก็ดี
ครับ
มันไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มครับ
ครับผม
กลับมาขับ body กระบะทีไรเข้าฝักตลอด ถ้า run นี้เข้าฝักอยู่ต่อ
ครับ
ไม่เข้าฝักเปลี่ยน body เป็นเก๋งอีกแล้วครับ
<laughs>
เอา เชียร์บางหมานกันหน่อยครับ อุสมาปาทาน
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะเลิกแล้วนะ แต่ว่าลูกชายครับมูบารักบอกว่าถ้าพ่อเลิกไม่ต้องมาคุยกับหนู
หนูจะเอารถพ่อไปขับเอง
<laughs> นี่ครับพ่อก็เลยบอกอ่ะ สู้กันต่อ แต่รถคันนี้แรงมากครับ 1,400 แรงม้า ถ้าออกตัวติดเนี่ย มีเฮ โอ้โหเอาเว้ย
งดงาม ไทยคันแรกครับที่จะมาลุมมาเลครับมาเลเหลือ2ครับไทยเหลือ7นับคันนี้ด้วย
ครับ
งานนี้เข้าสโลแกนครับ
ว่า
ไทยหมู่
<laughs>
แมท
มาเลเอาไปแล้วหนึ่งรุ่นนะ
ขับ ตามสโลแกนเลยนะ รวมกัน
มันกว่า
นะ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด
ครับ
รวมกันแล้วมันจะมันกว่าครับ
ครับ
ตอนนี้แฮชแท็กทีมไทยต้องเข้าครับ ทางบ้านถามตอนนี้บางฉีดแก๊สหรือเปล่าครับเมื่อวานนี่ฉีดยันน้ำเกลือเลยนะครับ ไม่ใช่แก๊สธรรมดาฉีดทุกอย่างครับ
<laughs> ครับ นี่ครับลูกชายครับมูบารัก
นี่ครับลูกชาย
ตัวขี่ในอนาคตแน่นอน
แน่นอนแน่นอนชอบรถขนาดนี้แน่นอนสานฝันพ่อต่อละ
ครับ เขาดูแลรถเขารู้เรื่องรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับรถคันนี้
เก่งมากนะ
ครับ ชอบครับ ใจรัก มาดูครับ โอ้ต้องยกครับ
ท่าเดิมทุกวันเลยอะท่าไหลออกขวาครับ
9599 ครับ
ตัดไปอีกหนึ่งครับไทยเอาชนะมาเลไม่ได้ครับ เหลือ6 ลุม 2ครับ
คือรถคันนี้แรงมากเพราะฉะนั้นการออกตัวเนี่ยพอออกไปแล้วมันไม่ถ้ามันไม่ตรงมันไม่นิ่งมันไปต่อไม่ได้ฮะเพราะรถมันแรงครับ
แต่เท่าที่ดูจากรอยยางอ่ะ
ครับ
เหมือนล้อหลังขวา